ทั้งโลกเราใช้น้ำมันกันกว่า แปดสิบ ล้านบาร์เรลต่อวัน ยังไม่รวมถึงแก๊ส ยังไม่รวมถึงถ่านหิน ยังไม่รวมถึงพลังงานนิวเคลียร์ โลกเราจะเป็นอย่างไรครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อวันนั้นสิ่งที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดนี้ไม่มีแล้ว ปัจจุบันนี้อาเซียนของเรานั้นใช้น้ำมันมากกว่าที่เราสามารถจะผลิตได้ เราใช้พลังงานตอนนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะเศรษฐกิจของอาเซียนกำลังขยายตัว คาดว่าภายใน อีกประมาณสัก สิบห้า ปีข้างหน้า เราไม่สามารถจะพึ่งพาตัวเองได้อีกแล้ว ในอาเซียนนั้นกำลังมีการร่วมมือกันในกรอบของพลังงาน แล้วก็มีวงเงินที่มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญเลยทีเดียว ถ้าเรามาพูดกันนะครับว่าพลังงานเหล่านี้เราจะต้องขยายตัวในการที่ไปคิดค้นในการพัฒนา การที่อาเซียนมุ่งเป็นศูนย์กลางพัฒนาพลังงานทดแทนในเอเชียนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นกำลังจะเกิดขึ้น ในบ้านเราและทั้งโลกใบนี้ครับ โชคดีนะครับที่ประเทศไทยนั้นกลายเป็นประเทศที่เก่งที่สุดในอาเซียนเลยทีเดียว ในการเรื่องคิดค้นหรือการสร้างพลังงานทดแทน วันนี้ประเทศไทยเรานั้นมีพลังงานทดแทนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรากะว่าจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันหกสิบสี่ ทีเดียว วันนี้ถ้าเรามาพูดกันนะครับว่าอาเซียนของเรานั้นเราต้องมีพลังงานทดแทน โดยเฉพาะไทยต้องใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์ครับ ประโยชน์ก็คือว่า เรานั้นมีพื้นที่ปลูกพืชปลูกสิ่งที่สามารถจะมาทดแทนพลังงานต่างๆที่เราใช้กันอีกอันหนึ่งครับที่ตอนนี้ประเทศไทยกำลังพัฒนามากก็คือเรื่องของพลังงานจากแสงอาทิตย์ พลังงานแสงอาทิตย์นั้นประเทศไทยคาดว่าในปีนี้หรือไม่เกินปีหน้านั้นเราจะมีพลังงานแสงอาทิตย์ถึง หนึ่งพัน เมกะวัตต์เลยทีเดียว เราจะกลายเป็นประเทศที่สามารถผลิตพลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้เยอะที่สุดมากที่สุดในอาเซียนเลยทีเดียว แต่แน่นอนครับพลังงานลมก็ถือว่าเป็นพลังงานทดแทนที่สำคัญอีกอันหนึ่ง ฉะนั้นประเทศไทยเรานั้นควรจะต้องมามองและพัฒนาสิ่งเหล่านี้ด้วยเทคโนโลยีด้วยเงินลงทุนที่เราพร้อมอยู่แล้ว ประเทศข้างบ้านของเราครับ สิ่งที่เขามีก็ถือว่าเราควรจะต้องมองจากประสบการณ์ของเราไปใช้ในประเทศเขาครับ เขามีพลังงานทดแทนที่เราสามารถจะนำมาใช้ได้ ประเทศฟิลิปปินส์น่าสนใจมากครับท่านผู้ชมครับ เป็นประเทศที่มีหมู่เกาะแล้วก็ติดทะเล การที่ได้รับลมทะเลลมบกนั้นถือว่ามีพลังงานทดแทนจากพลังงานลมนั้นเยอะที่สุดครับ อาจจะว่าได้ก็เลยคือว่าต่อตารางกิโลเมตรนั้นสูงที่สุดในโลกเลยทีเดียว นั่นก็คือเรื่องราวของการมีพลังงานทดแทนที่เราไม่ควรจะมองข้าม แล้วเราควรจะต้องมาคิดกันแต่เนิ่นๆครับ ก่อนที่ถึงเวลาวันนั้นแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ